สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเวลาดีๆของพวกเราชาวเพชรทองบุญพิทักษ์ครับสำหรับวันนี้นะครับมีงานน่ารักมาฝากให้กับพี่ๆนะครับได้รับชมแล้วก็ได้เป็นเจ้าของกันนะครับก่อนไปรับชมเหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ช่องไว้ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมของสวยๆประจำวันนี้กันเลยครับ แหวนมรกตโคลอมเบียเรือนเพชรนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับเม็ดยอดด้วยมรกตโคลอมเบียประดับเพชรรวมทั้งวงนะครับอยู่ที่สามกะรัตแบ่งเป็นเพชรอาคีหกเม็ดห้าสิบตังค์เพชรสามสิบสี่เม็ดรวม หนึ่งจุดเก้าศูนย์ กะรัตเพชรสี่สิบสองเม็ดรวมหกสิบตังค์น้ำหนักรวม ยี่สิบสี่จุดเจ็ดสี่ กรัมขนาดแหวนห้าสิบหกราคาขายสุดคุ้มมากๆ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท บอกเลยนะครับว่า วงนี้คุ้มจริงๆเพราะว่าพี่ๆจะได้มรกตเม็ดใหญ่มากๆตัวมรกตหลังเบี้ยเป็นมรกตโคลอมเบียต้นไม่ได้แกะช่างนะครับแต่ว่าวัดขนาดเนี่ยดูจากขนาดของเขาเนี่ยก็ต้องเป็น สิบ สิบกะรัตเลยสำหรับตัวมรกตโคลอมเบียเห็นไหมครับสีของเขาก็จะได้เฉดสีประมาณนี้มรกตเขาก็จะมีเนื้อพลอยหรือตำหนิตามธรรมชาติในเนื้อพลอยแบบนี้เลยครับส่วนเพชรที่ประดับขาวแล้วก็เล่นไฟดีข้างในตำหนิน้อยสะอาดใช้ได้มาในตัวเรือนพุ่มใหญ่แบบนี้เลยพี่ๆดูสิครับเทียบกับนิ้วต้นเห็นมรกตเนี่ยใหญ่เต็มตาชัดเจนน่าสะสมเป็นอย่างยิ่งสำหรับพี่ๆที่รักและก็ชื่นชอบมรกตเม็ดใหญ่ๆวงนี้ตอบโจทย์แน่นอนมาในตัวเรือนแบบจัดเต็มใส่ไปงานไหนก็ตะลึงแล้วก็ดูอลังการแน่นอนครับ ชุดกระดุมดอกพิกุลสามสีนะครับตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมมรกตเพชรซีกแบบรองซับน้ำหนักรวม สิบจุดศูนย์สาม กรัมหน้ากว้าง หนึ่งจุดสี่ คูณ หนึ่งจุดสี่ เซนติเมตร ราคาขาย สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท งานสวยนะครับแล้วก็ขนาดเนี่ยกำลังดีใส่กับชุดไทยนะครับบอกเลยว่าขึ้นแล้วก็ช่วยเสริมนะครับให้การแต่งตัวของพี่ๆเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็ดูสวยงามประณีตมากยิ่งขึ้นชุดกระดุมสามสีดอกพิกุลงานสมบูรณ์ละเอียดแน่นน่า ซี เอฟ มากๆเลยครับ แหวนทับทิมพม่าเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยทับทิมพม่านะครับ เม็ดใหญ่ถึง แปดจุดเก้า กะรัต ประดับเพชร สามสิบแปด เม็ด รวม หนึ่งจุดศูนย์หก กะรัต น้ำหนักรวม แปดจุดหนึ่งสี่ กรัม ขนาดแหวน สี่สิบเก้า ราคาขายเพียง สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท งานสวยมากๆ แล้วก็หวานฉ่ำครับสำหรับ ตัวทับทิมพม่านะครับ ได้สีทับทิมเนี่ยสวยเป็นสีชมพูกลีบบัว สวยงามเหลือเกิน แล้วก็เข้ากันมากๆกับตัวเรือนแบบล้อมเพชรดีไซน์สวยๆ ใส่ได้บ่อยๆนะครับ ใส่ติดนิ้วก็ได้ หรือใช้ใส่ทำงานรวมถึงใส่ออกงานก็ดูดีแน่นอนครับ สำหรับพี่ๆที่ชอบนะฮะ แล้วก็รักในงานทับทิมอยู่แล้วโดยเฉพาะชอบทับทิมสีชมพูหวานๆ เฉดสีแบบนี้ วงนี้อยากให้มีไว้ อยากให้รีบกด ซี เอฟ กันเข้ามาได้เลย ตัวเรือนนะครับของเขาเนี่ยก็ดีไซน์สวยดูภูมิฐานแล้วก็โดดเด่นมากๆ ขนาดแหวน สี่สิบเก้า ไม่ใช่ปัญหาเลยครับ สามารถที่จะปรับเพิ่มขนาดได้ งานสวยกำลังดี ใส่แล้วเห็นชัด ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนไพลินไทยเรือนเพชรนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยไพลินไทยขนาดถึง สองจุดแปดสี่ กะรัต ประดับเพชร ยี่สิบ เม็ด รวม หกสิบ ตังค์ น้ำหนักรวม ห้าจุดหกสี่ กรัม ขนาดแหวน ห้าสิบ ราคาขายเพียง สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท คุ้มมากๆสำหรับแหวนไพลินวงนี้นะครับความน่าซื้อเนี่ยอยู่ที่พี่ๆจะได้ไพลินไทยเม็ดใหญ่เฉดสีแบบนี้เลยจะเป็นสีน้ำเงินแกมฟ้าไม่มืดมีออร่านะครับ แล้วก็มาในตัวเรือนที่ดีไซน์แบบใช้งานได้บ่อยๆ จะเป็นแหวนคู่ใจนะครับ ใส่ติดนิ้วในชีวิตประจำวันก็ได้ ใส่ทำงานก็ดูเรียบร้อยดี ไพลินเม็ดใหญ่ๆแบบนี้มาในราคาเบาๆนานๆได้มาทีนะครับมีพี่ๆหลายท่านชอบงานไพลิน แล้วก็อยากอยากได้นะครับ ไพลินเม็ดใหญ่หน่อย ในราคาที่เบาๆจับต้องได้ วงนี้ ซี เอฟ ได้เลยครับ แหวนเพชรลายเกลียวงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองเคหน้าปาหะ ประดับเพชรรวมทั้งวงอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ตังแบ่งเป็นเพชรเกสรนะครับ เม็ดยอด หนึ่ง เม็ด ขนาดประมาณ สามสิบ ตัง ประดับเพชรกุหลาบ ยี่สิบสาม เม็ด รวม สี่สิบห้า ตัง น้ำหนักรวม สามจุดศูนย์แปด กรัม ขนาดแหวน สี่สิบเจ็ด ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่ แปดพันเก้าร้อย บาท ได้เพชรเม็ดใหญ่แล้วก็ได้ความเก่าคลาสสิกของชิ้นงานครับ ตัวเพชรเกสรเม็ดยอดเม็ดใหญ่เนี่ยขาวเล่นไฟตำหนิน้อย ส่วนเพชรกุหลาบนะครับ เขาก็จะมีตำหนินะครับในเนื้อเพชรบ้าง มีความเล่นไฟนะครับ โดยรวมของชิ้นงานก็คือคลาสสิก น่าซื้อไว้ใช้ใส่ติดนิ้วนะครับสำหรับพี่ๆที่รักแล้วก็สะสมงานเก่า แหวนเพชรเก่าวงนี้น่าซื้อจริงๆครับ หนึ่ง ได้ความเก่าได้ตัวเรือนหวานๆนะครับ สอง ได้ราคาดี ราคาเบาๆ ซื้อหากันได้แบบสบายๆ สาม เลยได้เพชรเม็ดใหญ่ แค่เพชรเกสรเม็ดยอดเนี่ยก็ทำให้พี่ๆดูโดดเด่นแล้วนะครับ เพชรตกเม็ดละประมาณ สามสิบ ตังค์ไม่เล็กเลย ขนาดหน้ากว้างของเขาก็จะได้หน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้ กด ซี เอฟ กดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ต่างหูเพชรตุ้งติ้งสามกษัตริย์นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาวนะครับ ประดับเพชร หนึ่งร้อยแปด เม็ด รวม สองจุดเจ็ดศูนย์ กะรัต น้ำหนักรวม สิบจุดหนึ่งสอง กรัม ความยาวนะครับ ของสายตุ้งติ้งเนี่ย ส่วนที่เป็นด้านยาวสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่จุดแปด เซนติเมตร ราคาขายสุดคุ้มอีกแล้วเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถูกมากๆ รีบ ซี เอฟ มารัวๆได้เลยนะครับ ชิ้นงานนะครับ เขาจะเป็นตัวเรือนซึ่ง ทำสีออกมาเป็นแบบสามกษัตริย์นะครับ ก็คือจะทำสีเป็น สีทอง สีขาว แล้วก็สีพิงโกนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็นตุ้งติ้งเนี่ยจะประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟตำหนิน้อยครับ แล้วก็มีการดีไซน์ออกมาโดยทำสายนะครับ สลับ เหลื่อมช่อชั้นกันไปมานะครับ เพื่อเพิ่มดีเทลให้กับชิ้นงาน เป็นอีกหนึ่งงานต่างหูเพชรตุ้งติ้งที่สวยแล้วก็ดูโดดเด่น ดู ดูโฉบเฉี่ยวนะครับ เวลาใส่ออกงานกลางคืนเนี่ย ก็ดูดีแน่นอนด้วยตัวประกายของเพชร แล้วก็ด้วยดีไซน์ที่ทำเป็นตุ้งติ้งแบบสายทิ้งสามสายนะครับ ดูดีมากๆ ขนาดเทียบใส่กับหูก็จะได้ความยาวประมาณนี้เลยครับ สร้อยคอเขียวส่องมาคีรอบเส้นนะครับ ตัวเรือนจะเป็น แพลทินัม พี ที เก้าศูนย์ศูนย์ ประดับด้วยเขียวส่องจันทร์ เจียระไนรูปมาคี น้ำหนักรวมนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าเจ็ด กรัม ความยาวสร้อย สิบหกจุดสี่ นิ้ว ราคาขายเพียง ห้ หมื่นสองพันห้าร้อย บาท งานเท่นะครับ แล้วก็เป็นงานที่ใส่แบบ ติดคอได้ในหลายๆโอกาสเลย ชิ้นงานมาในสภาพที่ดีตัวเรือนเขาจะเป็นตัวเรือนแพลตินัมนะครับ เป็นงานนอกแล้วก็จะประดับด้วยเขียวส่องจันทร์ เขียวส่องเนี่ยเจรไนรูปมาคีสีสวยมากๆ สีเขียวเข้มแต่มีออร่าแล้วก็ประกายในเนื้อพลอยออกมาครับ ใส่ง่ายแล้วก็ระดับความยาวเนี่ยเขาเป็นสร้อยคอระดับที่เวลาใช้จะโชว์ ความสวยของเขียวส่องได้แบบเต็มๆ ชิ้นงานมาในสภาพที่ดีแน่นหนาดีเนี่ยครับ เวลาใส่ขึ้นคอจะได้ความยาวแล้วก็ได้หน้ากว้างของสร้อยกำลังสวยแบบนี้ใส่ออกงานก็ได้ หรือใส่กับชุดสบายๆก็ลงตัวครับ แหวนนพรัตน์แถวนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับด้วยพลอยนพรัตน์และเพชรเหลี่ยม Princess Cut นะครับ วัดหน้าเพชรได้ตกเม็ดละ สิบเก้า ตังค์น้ำหนักรวม เจ็ดจุดห้าเจ็ด กรัม ขนาดแหวน หกสิบสี่ ราคาขายเพียง สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท คุ้มถูกดี ดีไซน์สวยเก๋เท่นะครับ ใส่ได้แบบติดนิ้วได้เลยสำหรับพี่ๆผู้ชายนะครับ หลายๆท่านเลย อยากได้แหวนนพรัตน์ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแหวนที่ดีไซน์แบบผู้หญิงใส่นะครับ วงนี้เป็นแหวนสหะใส่ได้ทั้งพี่ผู้ชายแล้วก็พี่ผู้หญิงเลย พี่ๆผู้ชายหลายท่านนะครับ อชอบงานนพรัตน์ด้วย วงนี้น่าจะตอบโจทย์ อันนี้ใส่ขึ้นเทียบกับนิ้วต้นนะครับ ก็คือจะได้หน้ากว้างประมาณนี้ แล้วก็ตัวพลอยนพรัตน์เจียระไนเหลี่ยม สวยมาในดีไซน์แบบฝังสอดไร้หนามเตย ส่วนเพชรเหลี่ยม Princess Cut ขาวแล้วก็เล่นไฟดีตำหนิน้อย โดยรวมของชิ้นงานเนี่ยน่าซื้อน่าใช้ที่สำคัญราคาเบามากครับ สร้อยคอนะโมสามกษัตริย์นะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ สิบสี่เค เงินและนาค น้ำหนักรวม แปดจุดศูนย์เก้า กรัม ความยาวสร้อยนะครับ ยี่สิบห้า นิ้ว ราคาขายเพียง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาท รีบจองรีบ ซี เอฟ มาได้เลย งานน่ารักนะครับ เป็นสร้อยเส้นเล็กๆ เป็นสร้อยนโมที่เราใส่นะครับ แบบสวมหัวได้เลย สภาพโดยรวมของชิ้นงานสภาพดีครับ ตัวชิ้นงานก็แน่นหนาดี ส่วน หน้าสร้อยแล้วก็ความยาวจะได้ความยาวประมาณนี้ แล้วก็ความสร้อย เอ่อ ความหน้ากว้างของเขาก็จะได้ เอ่อ หน้ากว้างประมาณนี้กำลังสวยนะครับ แล้วก็ใช้งานกันได้บ่อยๆ ซี เอฟ เลยครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ ซี เอฟ แล้วก็สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์จากทางบ้านนะครับ แล้วก็พี่ๆที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันละกันนะครับ ก่อนที่จะ ซี เอฟ สินค้าทุกชิ้นนะครับ โปรดมั่นใจนะครับ แล้วก็ศึกษารายละเอียด สามารถที่จะพิจารณานะครับ ดีเทลของสินค้าเนี่ยได้อย่าง คือได้อย่างถี่ถ้วนนะครับ ทั้งในรูปของตัวนะครับ การดูคลิปแล้วก็สามารถที่จะส่งมาสอบถามรายละเอียดได้ก่อนนะครับ ที่จะ ซี เอฟ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาซึ่งกันและกัน แล้วก็ปิดกั้นโอกาสของพี่ๆท่านอื่นนะครับ วันนี้ต้นกับนี้ขอบคุณพี่ๆทุกท่านอีกครั้ง เรามาพบกันอีกทีกับการอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ แล้วพบกันครับ บ๊ายบาย